นะคะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องก๊อกก๊อกนิวครับ
ผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหลักหน่วยคือ ผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
วันนี้วันที่สิบหกมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ
ว่าที่ร้อยตรีอริทัศน์ชัยบุษราสิทธิ์ค่ะ
ผมอยู่ที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตตี้
เจ้าพนักงานปกครองชำนาญการส่วนการอนุญาตการพนันและค้าของเก่า
บ้านโนนสามัคคีตำบลนามนอำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
สำนักการสอบสวนและนิติการค่ะ
เดี๋ยวเรามาลุ้นระทึกกันกับ
และหลักสิบคือ
รางวัลที่หนึ่ง
ผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติพันตำรวจเอกกฤษณพงศ์กันชัยกิจ
แล้วก็เลขท้ายสองตัวงวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อย
รองผู้บังคับการกองร้องทุกข์สำนักงานคณะกรรมการ
หกสิบแปดนะครับ
สิบห้าสี่สิบห้านะเลขขันออก
ข้าราชการตำรวจค่ะ
นะครับ
สองตัวล่างอยู่
เรามาลุ้นระทึกกันกับ
ที่จริงแล้ว
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
อาจารย์น็อตตี้นะครับ เลขท้ายสองตัวนะครับ
ฮะฮะฮะเสียงมีแห้งเหรอวะเอาลางก่อน
เกิดมันติเขาโฆษณามึงอย่าไปติดต่อกูแฮงว่ามีอัน
ว้าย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 กูเป็นแกนัดกูเป็นแกนัดกูเป็น
เอ้ย เย้
ยังยัง
แกนัด
รางวัลเลขท้ายสองตัว
ว้าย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 
งวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ว้าย กูว่าแล้วกูมีพลัง
เลขที่ออก
สามสอง
สามสองเฮ้ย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 
สาม
สามเอ้
สอง สาม
ยเอ้
สอง
ย
ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เอ้ย ตรงตรง ตรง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 
เลขที่ออก
เม็ดเดีย
สาม
วมาแล
สอง้
วมาแล้วมาแล้วโอ้
รางวัลเลขหน้าสามตัวรางวัลเลขท้ายสามตัวและ
บักไหนคือด่ากูครับ
ขนลุกเลยเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวดู
รางวัลเลขท้ายสองตัวออกไปครบแล้วค่ะต่อไปนะคะจะทำการ
โอ้ขนลุกเลยนู่นดู โอ้ สุดสุด
เฮ้ยกูมี
ออกรางวัลที่
เออ
พลังมือนี่
หนึ่งค่ะจำนวนหนึ่งรางวัล
ผมบอกแล้ว
ขนลุก
เงินรางวัลรางวัลละหกล้านบาท
มาแล้วมา
มาแล้วนะ
เม็ดเดียว
รางวัลข้างเคียง
ครับมาแล้ว
ก็
รางวัลที่หนึ่ง
นะครับ
ขนเคย
มีสองรางวัล
อายุผม
โอ้ย
นะคะเงินรางวัล
อายุ
ดูดูผมขนขนลุกยังไม่หยุดเลย
รางวัลละหนึ่งแสนบาท
มาจริงๆนะครับเนาะ
ใครที่รอดูอาจารย์นอตตี้เต้นได้ดูจริงๆแล้วนะครับ
มาจริงๆนะครับเนาะ เอาได้ดูนะครับได้
โอ้
โอ้
เอาได้กรีดจริงๆนะครับเนาะ
กูได้เป็น
ยสามสอง
เจ้ามาจังสีเขามาบอก
ได้เป็นเจ
เจ้าอยากให้คอยเป็นนี่ลีป่ะเมียคอยสิ
ได้กรีดแล้วนะครับเนาะ
โอ้ย
ป่าเด้
โอ้
เอา
ยโยโย
โอ้เตรียมนะครับ
โอ้ย
เตรียมแป้งกับน้ำนะครับเนาะ
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่
ไม่
อย่าง
หนึ่ง
รอรางวัลที่หนึ่งอีกโอ้ยสามสอง
รอรางวัลที่หนึ่งนะครับเนาะ
ผมพี่ก้องเห็นอาการผมอ่ะปกติผมจะว่าว่าอย่างไรเพราะว่าเวลาเลขพอเขามันอาจแตกแต่ผมบอกว่ามื้อนี้ผมมีพลังผมเย็นหลาย
ครับ ครับ อาจารย์ ครับ ครับ
ผมบ่นในฝันผมก็ไปหมูเก้า
ครับ
ขณะนี้นะคะลูกบอลหมายเลขทั้ง
ผมไปบนนี่แหละหลาย
อ่า
หกหลัก
ยุผมพร้อม
ตกลงที่รองรับเรียบร้อยแล้ว
ผมซื้อบักหลาย
ครับ
นะคะจากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใส
บอกกลับเลย แล้วมื้อนี้น่ะเบิ่งอาการ
ไปรับลูกบอลหมายเลข
เต็ม
ผมว่า
จาก
เต็ม
ผมมี
ท่าน
อ่า
พลังแล้วผม
ประธานกรรมการค่ะ
ครับ
หาจุดแก้บนปูบ่ถือ
สันบ่เศร้าอยู่ บึงขนาดบ่ถึง
เทื่อก่อนเนี่ยมันเฮาไปเซเว่นมันตันแล้ว
ครับ
เลยอยากฮู้ว่าปูอยากได้หยังเขาเลยวางสิปูมาแกล้ง
ในงวดวันที่ หนึ่งเมษายน
เอาหยังก็ได้ที่เฮ็ดให้คนมีความสุขแล้วก็หัวขวนผมได้
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะออกรางวัล
ครับ
เป็นเจ้นอนมาล่ำไห้สิบ่หัวบัดนี้เอ้า
สลากกินแบ่งรัฐบาลหกหลัก และสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลขสามหลัก
ดูเจ๊หน่อยนะครับเนาะ
ตอนแรก
มาจริงๆนะครับเนาะ
ณอาคารออกรางวัลสำนักงานสลาก
โอ้ย
เอาคู่ใส่แป้ง
กินแบ่ง
สุด
เย็น
รัฐบาล ถนนนนทบุรี อำเภอเมืองนนทบุรีจังหวัดนนทบุรี
ลดเสียงลงเข้ามาเลย
ประชาชนที่สนใจรับชมการถ่ายทอดสด
เอาคู่ใส่แป้งเย็น เทน้ำใส่มันกับบ่คักมือคืนที่บน
ได้ทางสถานีโทรทัศน์อมรินทร์ทีวีตั้งแต่เวลาสิบสาม
ๆอืม
ก็เลยวางสิเปิดเฟซขึ้นเห็นคู่ไพ่บุญก่อน
นาฬิกาห้าสิบนาที ทางสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวี
ครับ
มาดามบูลี่ก็เลยไป
ตั้งแต่เวลาสิบสี่นาฬิกา
มา
พิมพ์หาเจไพ่บุญเลย
เว็บไซต์สำนักงานสลาก
เออ
ว่า
กินแบ่งรัฐบาล
หนูเขาเข้าแก๊งนะคะครูไพบุญเลยรับเขาแก๊ง
อ่า ครับ
แอปพลิเคชันของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
มาเป็นแก๊งเดียวกันกับแม่นะคะลูกเจี๊ยบพะนะ
จี อาร์ โอและ ไลน์ทูเดย์
ในวันได้ค่ะ
<laughs> ลูกเจี๊ยบ
ลูกเจี๊ยบนะครับ
อาจารย์
ถ่ายทอดเสียงทาง
เดี๋ยวคอยติดแต่งตัว
ครู
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่ง
คือครูไพบุญนี่แหละมันล่ำแก่บทปูซะเนาะ
ครูไพบูลย์ต้องมาเยี่ยมอาจารย์ละละ
ในระดับเอฟ
เออ
เอ็ม
เดี๋ยวติทัก
นี่นะครับเนาะ
ร้อยเก้า
หาครูไพบุญพร้อม
เออ
ตั้งแต่เวลา
คอย
ครับ
สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้น
เขาแกล้งเจ้าเต็มตัวเด้อ
เออ
ไป
โอ
มาดามน็อตค่ะ
้ ขนลุกเลยนะครับเนาะขนลุกเลยนะครับเนาะ
โอ้คนลุกมาเศร้าไป
อาจารย์
ขนลุกเลย
สุดสุด
ไปหาเราเลย
นะครับเนาะ
จะนำลูกบอลไป
วะเฮา
เออ
ใส่รองหมายเลข
เราอยู่ไหนวะ
โอ้
สามสอง
เนี่ยเราอยู่นี่อยู่
ซึ่งแยกไว้ต่างหาก
เต็มเต็มไม่ต้อง
แถวตะกอนอยู่
เต็มเต็ม
กลับ
เลยเนี่ย
เลยครับไม่ต้องกลับนะครับ
อะไรเลย
ออกรางวัล
ไม่ต้องกลับไม่ต้องดิ้นไม่ต้องดิ้นไปไหนนะครับ
อาจารย์บอกตั้งแต่แรกแล้ว ตั้งแต่วันที่อาจารย์บอกครั้งแรกแล้ว
ตั้งแต่แรกตั้งแต่วันแรกเลยนะครับเนาะ
ว่างวดนี้ไม่ยากเลย
ไม่ยากนะ
อาจารย์
งวด
ครับเนาะ
บอก
นี้ง่ายใช่ไหม
ง่ายมากอาจารย์บอกอย่าง
มาจริงๆนะครับ
งวดนี้ง่ายใช่
นี้
ต่อไป
ไหมบอกแล้ว
สองสามสามสองเม็ดเดียว
ท่านประธานกรรมการ
อาจารย์พูด
ซึ่ง คาดว่า
ใครโชคดีบ้างนะครับคอมเมนต์เข้ามานะครับ
ย้ำย้ำ
คุณภูสิทธิ์คง
ใครโชคดีบ้างนะครับเนาะ
สุดสุดรวยทั้ง
ทำงามนะคะ
เดี๋ยว
ผู้
ประเทศ
เราจะไปกรีดกรีดกันนะครับเนาะ
ว่าการการยาสูบแห่งประเทศไทย
รวยทั้งประเทศจริง ๆ งานเนี้ยครับ
จะทำการเสี่ยงหยิบลูกยาง
ได้ค่ะ
ใครที่ตามอาจารย์น็อตตี้นะครับ
หมายเลขประจำหลักขึ้นมาครั้งละหนึ่งหลักค่ะ
ก็คือถึงเวลาของเราแล้วนะครับ
ว่าท่านกรรมการออกรางวัลในหลักใด
นะครับเนาะ
เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเรียง
เนี่ยครับ
ใครที่
ลำดับก่อน
ทุกคน
ติดตามช่อง
หลังแ
ที่รอ
บ่าวทับอาจารย์
ล้วนำลูกบอลหมายเลข
คอยนะครับ
น็อตตี้ติดตาม
ที่ได้ไปไว้
นี่แหละปู่
อาจารย์น็อตตี้
ในหลักของ
คัดสรร
นะครับเนาะ
ตนเองค่ะ
จริง ๆ
อ่ะ
สำหรับผู้ที่ศรัทธาและตามอาจารย์น็อตตี้นะครับ
สำหรับใครที่ศรัทธาจริงๆนะครับเนาะ ต้องมีสักวันนะครับบ่าวทับก็บอกว่าต้องมีสักวันนะครับเนาะ
นะครับ ให้แล้วเต็มๆนะครับ ยินดีด้วยนะครับกับทุกท่านนะครับ
สวัสดีนะครับ
สุดยอดมาก
ร้อย เก้าสิบท่านผู้ชมนะครับเนาะ
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาแล้ว
ที่ก็
มาเขา
นะคะ
มาติดตามรับชมนะครับ
ดูคลิปมึงไปลงใน TikTok คนมึงเป็นล้าน
ได้หมายเลขสี่ค่ะ
อืม
คลิปใดวะ
กรรมการออกรางวัลประจำหลักร้อยนะคะคุณภาวิทย์บุญชละค่ะ
คลิปคลิปที่มึงตัดไอ้คนมึงเป็นล้านใน TikTok ไอ้ไปไอ้ไป repost มันพร้อมเพจปลอมเพจปลอมไปลง
รองนายกเทศมนตรีตำบลสันผีเสื้อ
แต่ไอ้บ่สนไอ้ไป repost เลย
เทศบาลตำบลสันผีเสื้ออำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัด
คนมึงเป็นล้านมาก
โอ้พี่อะไรอะที่มาเม้นหน่อยสามสองสองสามตัวละห้าพันน่ะ
เชียงใหม่ จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับแรกค่ะ
ดีใจด้วยนะครับ
ยินดีด้วยครับ
อืม
อ่ะมันมี
บ่ถือตะขอนไหนนะครับนี่
<laughs> ขอนไปอยู่ดี
มันมีคนหนึ่งนะครับบอกว่าเลขยังไม่ออกนะครับบอก
บ๊ายบายค่ะขอบคุณมากครับเข้าเต็มเต็มใช่ครับ เม็ดเดียวเลย
แดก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 นะครับเนาะ
เม็ดเดียวสองสามสามสอง
อ่ะเห็นไหมครับเนาะคนที่
เด็กไหนล่ะคะ
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ
แดกไหนนะครับเห็นไหมครับเลขยังไม่ออกอย่าเพิ่ง
ใครที่มาเม้นด่าหนูนี่เดี๋ยวจับเป็นผัวให้หมด
แชร์ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์
ได้หมายเลข
เลยค่ะ
อย่าเพิ่งด่วนสรุปนะครับมัน
สอง
ผม
อะไร
กรรมการออก
ผมรู้สึก
ก็ได้นะครับเนาะ
รางวัลประจำหลักหมื่น
ว่าจะมีเห็น
นี่นะครับเนาะ
ผู้แทนภาคประชาชนคุณนุสราถมวิชานะคะ
คลิปคืนอีกแล้วว่า
สุดยอดมากๆครับ
พนักงานบริษัทเอกชนจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไปค่ะ
โอ้ยคอมเมนต์อ่านไม่ทันเลยนะครับเนาะ อ่าไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะครับเนาะ
รอรางวัลที่หนึ่งนะครับ
เอาวนอีกบ้านี่จะให้คนซาก็คือเอาล่างเสร็จ เอาบวนสามโตไปเลย
เอาบนเออ เอาบนสามตัวทู่ปู
ท่านประธาน
เอาทั่วปูก็ได้
เออ
กรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ
สามโตน่ะหรือยังหรือในชุดใบแดงก็ได้ได้หมด
ได้หมายเลขห้า
แป้งมาแล้วนะครับ
โอ้
กรรมการออก
โอ้
แป้งมาแล้วนะครับ
รางวัลประจำหลักสิบ
ไหนไหน
ผู้แทนสำนักงาน
ลูกน้อง
นี่ลูกน้องจัดให้
ตำรวจแห่งชาติ
พ่อ
เดี๋ยว
พันตำรวจเอกกฤษณพงษ์พันชัยกิจค่ะรอง
หาเมียกันน่ะยืมเสือในเนี่ย
ลูกน้องจัดให้เดี๋ยวดูพร้อมมากเลย
ผู้บังคับการกองร้องทุกข์สำนักงานคณะกรรมการ
ครับพร้อมแล้ว
พร้อมมาก
เตรียมพร้อมทุกอย่าง
ข้าราชการตำรวจจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป
นี่นะครับเนาะ ถังน้ำพร้อมแล้วนะครับเนาะ
พร้อมมากถังน้ำพร้อมแล้ว
ไม่เป็นไร
ถังน้ำพร้อมแล้วนะครับแป้งพร้อมแล้วนะครับที่จะราดอาจารย์นะครับเนาะแป้งเย็นนะครับ นะครับถังน้ำพร้อมแล้วแป้งพร้อมแล้ว
ลำเด้อเนี่ย
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่
ดังทั่วโลก
เสียง
ค่ะ
จริงๆครับ
เสียงมาแห่มาลำวันนี้เรา
เห็นไหม
ได้
ก็
ชอบให้ผมเป็นเจ๊ก็ไม่บอก
หมายเลขหก
สุดยอดมากๆครับ
กรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วย
เราอยากให้เข้าจริง ๆ นะครับ
ผู้แทนกรมการ
แล้วก็โปรโมท
นี่
ปกครองกระทรวงมหาดไทย
เราก็เชียร์เต็มที่นะ
จัดให้นะครับวันนี้นี่
ได้ที่ร้อยตรีอาริทัศน์
อันนี้ด้วย
ชัยบุษราสิทธิ์ค่ะ
ที่บอกว่าจะเอารูปไปนู่นเราอยากไปอยู่เฮี้ยนไหมอีหลีเห็นปะ
เจ้าพนักงานปกครองชำนาญการส่วนการอนุญาต
อ๋อ
เดี๋ยวเขาเอานี่
การพนันและค้าของ
ครับ
แล้วเขาเอานี่ไป
เก่า สำนักการสอบสวนและนิติการ จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป
โชคดีกันไหมครับ คุณอ่าคุณส้มนะครับเนาะ เป็นไงบ้างครับ เย้
ส
สามสอุงนะครับเนาะ
ดๆ
อ่าสุดยอดนะครับ สุดยอดนะครับ เย่เย่นะครับ คุณน้ำฟ้านะครับมาคุณอ่าแจ็ค
เอาใครรวยคอมเมนต์มาเลยนะครับวันนี้
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ
เย่ให้น็อตตี้ที่รักมาแล้วอ่ะครับเนาะอ่าเป็น
คอมเมนต์รัวๆเลยนะครับ คอมเมนต์เข้ามารัวๆครับ
ได้หมายเลขสาม
นี่นะครับเนาะคอมเมนต์เข้ามานะครับเนาะ
กรรมการออกรางวัลประจำหลักพัน
ดู ก่อนหวยออก
คุณประกรณ์คุณสาระอัยการจังหวัด
พี่แคน ลูกศิษย์ตัวยง
ครับ
สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีจุดธูปได้สองสามสอง
สำนักงานอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมาย
โอ้
ผมก็เลยขนรูปถ่ายรูปปู่กลับไปแกบอกว่าจะออกเลขอะไรก็ไม่มีใครรู้แต่ที่รู้ๆคือสร้างกรรมดีต่อไปปู่ต้องเห็นครับแกพูดแค่นี้
และการบังคับคดีจังหวัดหนองบัวลำพู จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป
อืม
แล้วแกก็เย่ๆมาเห็นไหมเข้าจริงๆเนี่ยความ
ครับ
ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยนะครับ
เชื่อความศรัทธา ความเชื่อความศรัทธา
ได้ลอตเตอรี่เก้าใบแม่กินโอ้
มีแต่คนถูกครับ มีแต่คนถูกครับ
สองร้อยท่านผู้ชมนะครับเนาะ
และหมายเลขสุดท้ายนะคะ
คนที่คอมเมนต์มา
ขอบคุณมากนะครับเนาะ
ได้
ครับ
มีใครโชคดีบ้างไหมครับเนาะ
หมายเลขหนึ่งค่ะ กรรมการออกรางวัลประจำหลักแสน
มีใครโชคดีบ้างนะครับเนาะมารอลุ้นรางวัล
โอ้ยินดี
รอง
ที่หนึ่งกันนะครับ
ด้วยเลยนะครับท่านผู้ชมยินดีด้วยกับทุกท่านเลยนะครับ
ศาสตราจารย์ดรสุประชัยเหมือนโพ
ลุ้นรางวัลที่หนึ่งกันนะครับเนาะ
ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายวางแผน
ได้ทุกคนเลยนะครับ
วางแผนยุทธศาสตร์และพัฒนาคุณภาพชีวิต
นี่แหละครับปู่คัดสรรจริงๆ ใคร
มหาวิทยาลัย
ปู่
ที่รอ
เกษตรศาสตร์
คัดคนนะครับเนาะ
คอย
วิทยาเขตกำแพงแสน
ปู่คัดคนนะครับใคร
ใครที่ตามอาจารย์น็อต
จะเปิดช่องให้
ที่ศรัทธาที่
ตี้มา
ลูกบอลตกลง
ติดตาม
จนถึงทุกวันนี้ไม่พลาดนะครับ
เป็นขั้นสุดท้ายค่ะ
สามสองสองสาม
นี่นะครับ ก็ก็บอกว่าจะมาลุ้นจนกว่าเลขจะเข้านะครับจนเลขอาจารย์จะเข้านะครับงวดนี้ก็
ครับ ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงแล้วครับ
นี่ก็เป็นวันที่ เรารอคอยมาถึงแล้วนะครับเนาะ
ตรงๆเลย ครับ
อ่ะ มารอลุ้น
ก็ยินดีกับลูกศิษย์อาจารย์
สามตัวนะครับเนาะ
เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้ง
น็อตตี้ทุกท่านเลยนะครับที่โชค
รอลุ้น
หกท่านนะคะ
ดีในวันนี้ครับ
รางวัลที่หนึ่งนะครับเลขท้ายสาม
เสี่ยงลูกบอลครบแล้ว
ครับ
ตัวรางวัลที่หนึ่งนะครับเนาะอาจจะเข้า
ครับ นี่
ต่อไป
สามตัว
เจ้า
เออ
บนสอง
หน้าที่
นี่
ตัวล่างนะครับเนาะ
จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่
ใบที่คำนวณวันก่อนอ่ะ
ใบที่คำนวณนะ
บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายใน
เออวันหวยออกวันก่อนอ่ะ
เออ
เพื่อแสดงให้ผู้เข้าชมการออกรางวัลได้
อาจารย์คำนวณใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ทราบพร้อมกันทั้งหกหลัก
นี่ลายมืออาจารย์นี่นี่เห็นไหมนี่
โอ้วันหวยออกวันก่อนไง
เออวันวันที่หวยออกอ่ะ อาจารย์นั่งคำนวณก่อน
นี่สามสองเนี่ย
ครับ
ขณะนี้นะคะพร้อมที่จะแสดงหมายเลข
นี่ครับ นี่
เออ
ครับ
แล้ว
วันนี้อาจารย์ก็จะมี
รางวัลที่หนึ่ง
อ่ามา
รำถวายนะครับ
งวดวันที่สิบหก
แล้วรางวัลที่หนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้
มีนาคม สองพันห้าร้อย
เอาอีก
ยอีกแล้ว
หกสิบ
แล้ว
ห้องนี้แล้ว
โว้ย
แปด
เอาอีก
โว้ย
ห้องนี้แล้ว
แล้ว
โว้ยโว้ย
เลขที่
ว้า
โว้
ออก
ยโว้ยโว้ยโว้ย
เอ้ย
ฟังกันนะครับเนาะ
โว้ยโว้ยโว้ย
เอ้ย
เอา สาม
เจ็ดห้าเจ็ด ห้าหกสาม เจ็ดห้าเจ็ด
ห้าหกสาม
ห้าหกสาม
หก
ฟัง
หก
สาม
อีกครั้งนะคะ
สาม
หกสามรูดสาม
หกสามเลขทะเบียนรถ
รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่
เลขดัง
สิบหก
ทะเบียนรถทัวร์
หกสาม
มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบ
มอบะ
ห้าหก
แปด
เขารูด
สาม
เลขที่ออก
สาม
ของเราก็เข้ารูดสาม
เจ็ดห้า
เข้า
อยู่
เจ็ด
บนล่างเลยล่ะกะ
รูดสามใช่
ห้าหกสาม
มันกลับหัวตัวสามเก้า
โดยที่รางวัลที่หนึ่งนะคะมีรางวัลข้างเคียงรางวัล
สามเก้ากลับหัวอีก
เลขทูบ
ที่หนึ่ง
โอเลขทูบ
กับกลับหัว
จำนวนสองรางวัลเลขที่ถูก
เลขทูบของ
โอ้เลขทูบกลับหัว
รางวัลคือ เจ็ดห้าเจ็ด ห้าหกสอง เจ็ดห้าเจ็ด ห้าหกสอง้และ
โอ
เจ็ดห้าเจ็ดห้าหกสี่
อู้ยมันเป็นสามตัว
เจ็ดห้าเจ็ดห้าหกสี่
นึกว่าแตกสามตัวนะครับตรงนู้นร้องจี๊ดจี๊ดกัน
ห้าหกสาม
เนาะ
โอ้
บอสามเด้งบนล่าง
สามเข้าบนล่างนะครับงวดนี้นะครับเนาะ
หักบอจบแล้ว จบแล้ว
รูด
สามก็คือสามดีอยู่เลือก
เนาะ
สามบนล่างอะ สามบนล่างอ่ะ
โอ้ แตกบนล่างนะครับ ตัวรูดตัวเจาะนะครับเนาะ
มึงเงียนะ
อ่าตัวรูด
<laughs> อย่า
ตัววิ่งนะครับ วิ่งรูดนะครับเนาะ อ่าตัวเจาะแล้วก็เข้านะครับ แล้วก็แตกนะครับเนาะ
เก้ามากลับได้นะ ใช่ใช่
ยินดีกับเศรษฐีใหม่ทุกท่านนะครับ
เนี่ย อันนี้ใบสูตรที่เราโชว์กันที่แล้วเห็นไหม สามอยู่นี่ เห็นไหมสามสองผมวงตัวเดียวเลย
ครับใช่ครับเนี่ย
ผมวงตัวเดียวอ่ะ เนี่ยมันทำไมถึงสามสองนี่สองมีอยู่สามตัวเรียงกัน
อืม เอ่อ
อ่ะส่วนหกก็มีเนี่ย
อันนี้ใบนี้อาจารย์เขียนไว้ตั้งแต่งวดที่
หกเนี่ย หก หกเนี่ยผมให้ไปกลับหัวตัวสามเก้ามันมีสามสองสามเจ็ดสองเจ็ดสามเก้าอ่ะแต่ผมไม่ได้กลับให้ในทูปปู่ก็มีอ่ะแต่ว่านี่สามเด่นสองนี่มีอยู่สามตัวผมก็เลยเอาสามสองวงตัวเดียวนั่นแหละ
แล้ว อืม
ผมยังบอกเลยถ้าใครทุนน้อยไม่มีทุนซื้อสามสองตัวเดียวนี่แหละผมก็ว่าแล้วว่าอีกอยู่พี่น้องนั่นแหละอายุผมสามสองไปย้อนดูคลิป
ครับ อืม
ไปย้อนดูคลิปวันนั้นวันที่ เมื่อนั้นลูกพี่ก๊อกกับเบ้ามาแหละเมื่อนั้นเขาก็
ครับ
เลขว่าเขาเนาะผมก็บอกว่าว่าว่าอย่างไรขันไผ่บ่มีทุนกะไปย้อนดูคลิปนะสามสองนี่แหละพี่ก๊อกลงดูอยู่ตัวนี้เม็ดเดียวนะ
ครับ ครับลงดูอยู่ครับ
ผมยังเคาะหัวเจ้าของอยู่นี่คลิปนั้นแล้วดังเสียเอา
ผม ครับ <laughs>
ผมมาเอาคลิปยังสี่กระดังเนาะมานี่ นั่นคนมักเบิ่งยังไงเคาะหัวจะซื้อดังก็มูเอาอยู่หัน
ครับ ครับ
นั่นแหละคนเบิ่งหน่อยๆซะมันล่ะพี่ก๊อกคือบ่ต้องแงวได้เหรียญหลายกว่ามูลมากินน่ะ
ผิดที่ผมเองนะครับ
อ่านั่นแหละ
อ่าข้อหัวนะ
<laughs> ครับ
มาเข้าไล่สดก่อนผมจะขึ้นไล่ได้บาทเนี่ย
ครับอืม ยินดีกับทุกท่านนะครับ